สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ผมจะมีสูตรหลักสิบล่างอีกสูตรหนึ่งครับ มาให้ท่านได้รับชมกันอีกสูตรหนึ่ง ให้ท่านดูก่อนครับ เดี๋ยวชอบไม่ชอบเดี๋ยวท้ายคลิปท่านก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง ผมอยากแนะนำให้สูตรนี้ให้ท่านได้ดูครับ สูตรนี้เราจะเอาไปจับ กับอีกสูตรหนึ่งครับ ก็คือสูตร สี่ตัวมาสองตัวของสองตัวล่างครับ ว่าจะตรงกับสูตรที่เราจะคำนวณสูตรนี้หรือเปล่า ผมจะมาย้อนให้ดูก่อนครับ ก็จะเริ่มจากงวดวันที่สิบหกนะครับ สิบหกมีนา ให้ใช้เลข สองตัวบนกับสองตัวล่างครับ เอาหลักสิบ กับหลักหน่วยล่างก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยหลักหน่วยกับหลักสิบสองตัวล่าง นี่ครับ เราสลับตัวเลข เราจะเริ่มจากหกสองตรงนี้แล้วก็สามสาม ทำแบบนี้ครับ หกสองสามสาม แล้วก็บวกร้อยมาลัยกันลงมาครับ เอาเลขสี่ตัวนี้ครับ มาตั้งตรงนี้ สี่นับเพิ่มไปครับ สองก็จะเป็นหก เจ็ด แล้วก็ศูนย์ แล้วหนึ่ง แล้วสาม ได้เลขหกตัวตรงนี้เสร็จ ให้ท่านเอาเลขแถวนี้ครับ แถวที่สอง อันนี้แถวหนึ่ง อันนี้แถวที่สอง เอาแถวที่สองนี่ครับ บวกกัน บวกกันลงมาครับ หกบวกศูนย์ได้หก ศูนย์บวกสามได้สาม งวดนี้ เราคำนวณได้หกกับสามก็คือหลักสิบ สองตัวล่าง เรามาดูผลออกมันจากวันที่สิบหกวันที่หนึ่งเมษาออก หกแปดเจ็ดสามหก เลขออกที่หก แปดเจ็ด สองตัวล่างออกสามหก เท่ากับว่าเราได้เลขสามตัวนี้ แล้วก็ได้คู่ด้วยครับ นี่สามอยู่หลักสิบ แล้วหลักหน่วยก็คือเลขหกเท่ากับว่าได้สองตัวก็คือสามหก เราได้สามหก เราก็จะมาจับกับชุดนี้ครับ เพราะตรงนี้หลักสิบก็คือสามกับหก ก็จะได้สามห้าสามเก้านะครับ สามหก หกสามหกห้าหกเก้าก็สองตัวล่างก็มีสามหกอยู่ตรงนี้ชุดหนึ่ง สำหรับสองสูตรนี้ครับ เราจะเอาสองสูตรนี้ครับ มาตัดแต้มกัน แล้วเราจะได้รู้ว่างวดต่อไปเลขหลักสิบล่างคือตัวไหนที่มันจะมา ก็เท่ากับว่าได้เลขสามก็เข้าไปสองตัวก็คือสามหกตรงนี้ ต่อไปครับก็จะเอาเลข สองตัวบนกับสองตัวล่างนะครับ มาคำนวณให้ท่านได้รับชมกันอีก ก็เราก็จะต่อด้วยงวดนี้แหละครับ ก็จะเอาแปดหกแล้วก็เจ็ดสามตรงนี้ งวดนี้ได้เลขศูนย์ครับ เอาศูนย์มาตั้งตรงนี้เหมือนเดิม ศูนย์สองสามหกเจ็ดเก้า เลขหกตัวเหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะเอาแถวที่สองตรงนี้ครับแถวที่สองตรงนี้ เราจะเอาสองบวกหกครับ จะได้แปด หกบวกเก้าได้สิบห้า นี่ครับ ได้แปดกับห้า แล้วเลขวันที่สิบหกเมษาครับ เขาออกสองสองเจ็ดแปดห้านี่ครับ เลขออกสองสองเจ็ด สองตัวล่างออกแปดห้า ฉะนั้นเราก็จะได้แปดกับห้าครับคือหลักสิบแต่ว่างวดที่สองนี้เขาก็ยังมาคู่กันอยู่ เพราะเลขออกไปที่แปดห้า แปดห้าก็คือหลักสิบ หลักหน่วยก็คือเลขห้า ก็เข้าไปที่แปดห้าตรงนี้ อันนี้เป็นสูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบล่างเลยครับให้เน้นหลักสิบล่างคือมีเลขอยู่สองตัวเลขไม่เยอะครับ ต่อไปครับ ก็งวดที่ออกสองสองเจ็ดแปดห้านี่ครับก็จะเอาเลขสอง เลขห้าแล้วก็เจ็ดแปดครับ งวดนี้ได้เลขหก หก แปด เก้า สอง สาม แล้วก็ ห้าครับ ก็ได้เลขหกตัวเหมือนเดิม เอาสูตรที่สองเหมือนเดิมครับ ก็จะเอาแปดบวกสองตรงนี้ครับแปดสองได้ศูนย์ สองห้าได้เจ็ด คือหลักสิบล่างงวดนี้ได้ศูนย์กับเจ็ดครับ จากที่สิบหกออกแปดห้าครับ เรามาดูงวดวันที่สองพฤษภา เลขก็ออกที่ศูนย์หกครับสองตัวล่าง สามตัวบนคือสามแปดแปด เราได้หลักสิบล่างก็คือศูนย์กับเจ็ดแต่ว่าเลขศูนย์มาครับเพราะเลขออกไปที่ศูนย์หก และสูตรเทียบของเราก็คือสูตรนี้แหละครับ อย่างงวดที่สองแปดห้าเขาก็มีแปดห้าครับ สองตัวล่างก็คือสูตรนี้ ที่ผมได้ลงไปแล้วงวดนี้ก็มีศูนย์หกแต่เราได้ศูนย์กับเจ็ด นี่ครับมีศูนย์กับเจ็ด แต่สองตัวเนี่ยศูนย์กับเจ็ดเขาจะมาหลักสิบล่างอยู่ตัวหนึ่ง เราก็จะเอาศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดหก เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดศูนย์ ก็จะได้หลายหลายชุดแต่เราก็มาเทียบกับสูตรนี้ เพราะสูตรนี้มีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เห็นไหมครับ ก็เข้าไปที่ศูนย์หก ฉะนั้นหลักสิบล่างก็คือศูนย์หก ต่อไปครับก็จะเอา งวดที่ออกศูนย์หกตรงนี้ครับ คำนวณต่อครับ ก็จะเอาแปดหกตรงนี้แล้วก็แปดศูนย์ ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ครับเราก็จะตั้งที่เลขศูนย์ตรงนี้เหมือนเดิม ศูนย์แล้วก็สอง สามแล้วก็หกครับ เจ็ด เก้าเลขหกตัวนี่ให้ท่านดูดีๆครับ บางครั้งก็มาทั้งข้างบนด้วยข้างล่างด้วย งวดนี้ออกหกแปดเจ็ดสามหก ในหกตัวนี่มีสามหกครับ และตรงนี้มีเลขเจ็ด หลักหน่วยบน งวดที่ผ่านมาออกสองสองเจ็ดตรงนี้มีสองเจ็ดครับ ถัดมาออกสามแปดแปดก็มีเลขสามครับ แล้วก็เลขแปด แล้วก็เลขหกหลักหน่วยล่าง เพราะว่าเลขออกไปที่ศูนย์หก งวดที่ผ่านมาที่เลขออก สามศูนย์เก้าแปดเจ็ด ก็คืองวดนี้ครับ ก็เอา แถวที่สองนะครับบวกกัน สองบวกหกได้แปดครับ หกบวกเก้าได้สิบห้าได้แปดกับห้า แล้วเลขออกอะไรครับงวดที่ผ่านมาออกสามศูนย์เก้าแปดเจ็ด แปดเจ็ดนี่ผมให้เลขสี่ตัวมาสองตัวก็เข้าไปที่แปดเจ็ดตรงนี้ พอเลขออกสามศูนย์เก้า สองตัวล่างออกแปดเจ็ด ก็หลักสิบล่างก็คือเลขแปดตรงนี้ครับ แล้วงวดนี้เลขหกตัวครับ เขาเข้าสามตัวบนครับ นี่ สาม ศูนย์ แล้วก็เก้าแล้วก็ได้เลขเจ็ดสองตัวล่างมาตัวหนึ่ง ตรงนี้ได้เลขศูนย์ งวดก่อนตรงนี้ได้เลขหก ที่ออกศูนย์หก งวดนี้ได้เลขศูนย์ไม่มา อันนี้ได้เลขสี่ไม่มาเขาเริ่มเข้าสองงวดนี่ครับ เลขที่เราร้อยมาลัยกันลงมา ก็เข้าไปที่แปดเจ็ดตรงนี้ ชุดสี่ตัวมาสองตัว ของเราก็มีแปดเจ็ดตรงเนี้ยครับ เพราะว่าได้แปดกับห้าก็มีมีแปดกับห้าอยู่ในนี้ ฉะนั้นแปดก็คือหลักสิบห้าก็คือหลักสิบ ก็จะได้แปดเจ็ดแปดหนึ่งห้าเจ็ดห้าหนึ่ง แล้วก็แปดห้าห้าแปด ก็เลขก็ออกไปที่แปดเจ็ดตรงเนี้ยครับ เท่ากับว่าเราได้หลักสิบล่างก็คือเลขแปด ต่อไปครับมาดูงวดวันที่หนึ่งครับ ว่าเลขที่เราจะคำนวณจะได้เลข จะมีไหมในนี้เลขหลักสิบ สำหรับชุดสองตัวล่างสูตรนี้ เพราะสูตรนี้ได้หนึ่งสี่สามเจ็ด จะใช้ตัวนี้ครับ สองตัวบนกับสองตัวล่างก็จะเริ่มจากศูนย์ เจ็ดแล้วก็เก้า แปด ลงท้ายด้วยเลขหกครับ หกมาตั้งตรงนี้เหมือนเดิมหกแล้วก็แปด แล้วเก้า สอง สาม แล้วก็ห้าครับ เลขหกตัวก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ในนี้มักจะมาเลข ข้างบนครับสำหรับสูตรนี้ เนี่ยครับ บางครั้งก็มาข้างบนบางครั้งก็มาข้างล่างคือในเลขในกลุ่มเนี่ยหกตัวเนี่ยครับ สามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับอันนี้ก็ เอาแปดบวกสองครับ ก็จะได้ศูนย์ สองบวกห้าได้เจ็ด งวดนี้หลักสิบล่างมีศูนย์กับเจ็ด มีศูนย์กับเจ็ดเรามาดูสูตร สองตัวล่างของเราครับ ก็คือสูตรนี้สูตรสี่ตัวมาสองตัว มีหนึ่ง สาม สี่ เจ็ดมีเลขเจ็ดตัวเดียวครับ ได้เลขเจ็ดตัวเดียวครับ งวดนี้เขาไม่มาคู่กันครับเข้ามาเดียว ได้เลขเจ็ดตัวเดียว ถ้างั้นเทียบชน เจ็ดก็จะมีเจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ มีอยู่สามชุดครับ ถ้าเจ็ดมาหลักสิบล่าง งวดประจำวันที่หนึ่ง ทับ หกทับ หกแปด เจ็ดมาหลักสิบล่างครับเพราะว่าสูตรนี้เขาจะมาคู่อยู่ สำหรับชุดสองตัวล่าง ตรงกันที่เลขเจ็ดครับชนที่เลขเจ็ดสำหรับสูตรนี้ ก็ไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าได้เลขเจ็ด ถ้าเจ็ดก็จะได้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่มีอยู่สามชุดครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นดูครับถ้าท่านได้เลขวิ่งแม่นๆมาสำหรับเลขวิ่งล่าง ถ้าท่านได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่เลขเจ็ดก็ลองเอามาจับคู่กันครับ แต่สูตรนี้ ได้เลขศูนย์กับเลขเจ็ดสองตัวนี้จะอยู่หลักสิบล่างอยู่ตัวหนึ่งครับ แต่ถ้ามาเทียบกับสูตรนี้ก็จะชนที่เลขเจ็ดก็จะได้อยู่สามชุดแค่นี้ครับ งวดที่แล้วหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ก็เอาซะอ่วมเหมือนกัน หรืองวดนี้เขาจะกลับมาออกครับ เพราะบางคนช้ำใจอยู่กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ก็ไม่แน่ครับ แต่ที่แน่ๆเลข เลขล่างงวดนี้ ของใบตรวจเขาให้เก้ากับสี่มา ก็ไม่แน่ครับอาจจะเป็นเจ็ดสี่ก็ได้หรือไม่ก็เจ็ดเก้า ก็แล้วแต่ชอบครับ อันนี้คือสูตรหลักสิบล่างครับ แล้วเราก็มาเทียบ เทียบชนกับสูตรนี้ ถือว่าเราคัดเลขออกมาให้ท่านครับจับคู่ให้ท่านเสร็จเรียบร้อย บางคนก็ถามบอกจับเลขให้หน่อย แต่เลขสี่ตัวนี่ ผมว่าบางครั้ง ท่านกลับไปกลับมาน่ะ อาจจะเข้าก็ได้ครับ เพราะว่ามีเลขอยู่สี่ตัว แล้วอันนี้ก็ได้ศูนย์กับเจ็ดฉะนั้นหลักหลักสิบล่างก็ได้เลขเจ็ดครับ เจ็ดเม็ดเดียวครับเดี๋ยวลุ้นกันอีกรอบหนึ่งสำหรับเลขเจ็ด เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ออกไปที่แปดเจ็ด เขาจะไม่ค่อยหนีไปไหนครับ ก็อาจจะหวยสัญจรอาจจะออกแบบนี้ครับ เราก็จะมาสู้กับเลขสัญจรตรงเนี้ยครับ ก็เจ็ดอีกอีกรอบหนึ่งครับเจ็ดเม็ดเดียว สำหรับหลักสิบล่าง ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆคนครับ ถึงเส้นชัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ